ตอนนี้นะคะมิวก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเดินชม หมู่บ้านเนาะหมู่บ้านโซนลาหูเนาะ เขาก็จะมีการเก็บฟืนอย่างนี้เลยเนาะแม่เนาะแม่ส่องไปที่การเก็บฟืนของชาวบ้านเลยค่ะน่ารักมากเลย
ค่ะ
แต่ละที่ก็แต่ละบ้านก็มีความแบบ เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยค่ะ ก็เลยต้องเก็บฟืนกันนะคะ มีน้องหมูด้วยเลี้ยงหมูนะคะ ที่นี่ก็ยังเหมือนแบบดิบๆเลยแม่ ยังคงแบบธรรมชาติเลยนะ ดูบ้านหลังนี้สิ เท่มากเลย ปกติก็มานะคะ แต่ว่าไม่ได้มาช่วงที่แบบ สว่างสว่างอ่ะ ตอนนั้นมิวมาตอนค่ำๆก็เลยมองยังไม่เห็นนะ อ้าว บ้านนี้เท่มากเลยแม่ เนี่ยค่ะ บ้านแบบนี้นะคะ ก็ยังถือว่าเป็นดั้งเดิมนะคะ ที่คนสมัยก่อนเนาะที่เขายังใช้แบบ ธรรมชาติอย่างฟากไม้ไผ่หญ้าคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังคงอยู่กันแบบนี้ดูทุกคนดูถนน ยังถือว่ายังไม่ค่อยดีนะคะ แล้ว เขาแล้วมิวบอกว่าจะ
ไปกี่
เดี๋ยวจะซื้อ โซลาร์เซลล์ มาติดตรงทางเดินให้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวมิวจะซื้อให้พี่เขามาติดพี่เขาที่อยู่ที่นี่เขาก็ติดตั้งเป็นเนาะเดี๋ยวพี่เขาติดตั้ง แต่ว่า เดี๋ยวต้องไปซื้อโซลาร์เซลล์ก่อน มาติดตั้งเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบ้านเนาะ
เธอแต่อยากกิน
อุ้ย น้องหมา โอ้บ้านเท่มากเลยแม่
เทียมจ้องไง
ไม่มีใครอยู่ อากาศเกเร ใช่ไหม อากาศเกเรใช่ไหม
อืม
อากาศเกเรนี่ไปไหนหรือเปล่า
น้องแมง
น้องสอง
ไปน้องสองไป
ต้อง อยากจะบอกว่าบ้านแบบนี้อยู่แล้วอบอุ่นนะทุกคนกินข้าวก็อร่อยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนจะรู้สึกเหมือนกันไหมแต่ว่ามิวเองรู้สึกว่าบ้านแบบเนี้ยมันมีอะไรที่ลึกซึ้งอะแท้ความรู้สึกเนาะ บ้านเลยนะคะ ที่ยังคงธรรมชาติเนาะ
เธอที่ยอที่ยอ
โห เท่มาก ดูถนนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยอันเนี้ยเนาะ ถ้าฝนตกนี่ลื่นมากเลยนะแม่
อืม
ไม่หมดนะหมู่บ้านนะต้องขึ้นไปสุดนู่นเลยนะ ไป
เออ
ไปไปมันกัดไหม
ไม่กัดฮะ
ไม่กัดเหรอ อุ้ยน่ากลัวจังแม่อยากจะบอกว่าข้างบนอ่ะสวยมากแม่ยังไม่เคยมานะคะมิวเคยมาอยู่ครั้งหนึ่ง
อันนี้ตอนนี้
มาจ่ายเงินให้กับคนงานเนาะ ขึ้นไปสุดนู่นเลยนะถนนนี่อย่างเงี้ยแม่
อ่า
แล้วมาช่วงฝนตกด้วยถนนคือแบบลื่นมาก
บ้านอยู่ตรงนู้น
ไหนพาพี่ ไปเที่ยวหาบ้านคนงานนะคะวันนี้ไปจ้าเอ๋คนงานก่อนปกติเนี่ย คือ คนงานก็จะมาทำงานบ้านให้น้องมิวสิกเนาะแต่ว่าไม่ได้มาเที่ยวเยี่ยมหาเลยวันนี้ไปจ้าเอ๋คนงานหน่อยแม่สงสัยถ้าจะเปิดเพลงทำกับข้าวอยู่อะไรนะ
บ้านพี่อยู่ที่ไหน บ้านพี่อยู่ที่ไหน
เอ้าก็บ้านพี่ก็อยู่ที่นู่นไง น้องยังไม่เคยไปใช่ไหม บ้านเดี๋ยวเพื่อนนี่ไปไหนนะ ไปทางไหนอะ
ขอบคุณครับ
ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกคน
น่าอยู่ข้างบน
คือถ้ามาโซนนี้เนี่ยมิวก็เหมือนความรู้สึกมันเหมือนย้อนยุคอะ
啊，无骗女朋友的。
อันนี้หรือเปล่า
ข้างบนนู้นก็มี
ประทัดเนาะเขาจุดประทัดเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงตรุษจีนนะคะ มีคนจีนด้วยค่ะ
ประทัดฟุตบอล
โอ้โหจะให้เดินขึ้นไปยังไงครับเนี่ย ไป
เดิน
เดินไหวไหม
ไหว
ปัดต่อ
他算女安的。
อันนี้บ้านใครอ่ะ อันนี้จะพืชเหรอ อันนี้บ้านคนงานนะทุกคน คนงานที่มาทำงานให้บ้านน้องมิวสิกตลอดเลยนะ ไป เราไปเยี่ยมหาเจ๊เอหน่อย
你头哪里那边
แล้วต่อรอแล้วโอ้โห
的？
ดู อยู่กันดิบๆงี้เลยอ่ะ
ลื่นมาก
ไปชมกัน ว่าทำอาหารอะไรกิน อากาเกเล่นอ
นี่
อากาเกเล่หน่อยจะเพลิวฮะ
นี่ที่เรา
วันนี้มาเที่ยวค่ะ
ที่หมดอาเว
ฮะ
เตะลา
个来呗，
มาเที่ยว
哎，
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
阿妈得切呗，要切。
โอ้ยมีทีวีให้ดูด้วยแม่ ไม่ธรรมดานะ โอ้โห บ้านเท่มากเลย อ๋อ นี่ดอกกงนะคะ เขาก็ พี่เขาก็ไปตัดดอกกงมาขายเนาะ
นี่ที่
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เขาก็อยากได้
เขาก็อยากได้กระเป๋า เดี๋ยวไว้ซื้อตุ๊กตาให้เนาะ แล้วก็อันนี้แมคโครใช่ไหม แมคโคร โอ้ยมีทีวีให้ดูด้วยนะเนี่ย ชื่ออะไรคะเนี่ย ชื่ออะไร
我要怎么带我要，你喏，
อ๋อ นี่
ไม่
อันนี้ทำความสะอาดแล้วเนาะ
ครับทำความสะอาดแล้วครับ
นี่นะคะ ดอกโกงนะทุกคน ก็ต้องไปตัดมาแล้วก็มาทำเอาคันๆออกก่อนเนาะ ตากแดดเอาคันๆออก เสร็จปุ๊บเราก็ต้องมาอย่างเงี้ย มาฉีกทีละเส้นทีละเส้นนะคะ
อะไรนะครับ
ขายยังไงคะเนี่ย
ผมว่าที่เร็ว36 บาท
อ๋อ 36 บาท ถ้าเกิดว่าฉีกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยก็คือ 36 บาท แต่ถ้าขายเป็นมัดแบบทั้งแท่งเลยเนี่ย อยู่ที่
25 บาท
25 บาทนะคะ โอ้โห เท่มาก
นี่มาที่กันเลย
กว่าจะได้ไม้กวาดอยู่อันนึงมากวาดบ้านนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทุกคน
นี่มัน น้ำ แล้วก็ด่า โอ้หนูอาทิเอปะเนี่ย
ต้มน้ำใช่ไหม
ต้องหักออกให้ละเอียด
เป็นเอ๊ะลูกดีเลย โอ้ย
ก็ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ บ้านอย่างนี้ก็นอนแล้วก็อบอุ่นเนาะ กินนอนกันตรงนี้เลย คนสมัยก่อนอยู่กันอย่างนี้จริงๆนะทุกคน สร้างบ้านเองเหรอคะ
ครับ
โอ้เก่งมากเลย แล้วพรุ่งนี้ไปไหนคะ
พรุ่งนี้ไปฝากท้องก่อน
อ๋อ ไปฝากท้องก่อน อ๋อ มีน้องด้วยเนาะ มีน้องด้วย
ที่นี่ก็มีทีวี
แล้วนี่บ้านใครอะคะ
อาบจะจุย
啊，无骗啊咧，
เอาไปจากโจเหรออ๋อ
呃。
บ้านคนงานเหมือนกันเดี๋ยวพา
ครับครับ
มีทีวีด้วย
โอ้ มีทีวีให้ดูด้วย
งะปีเวก็นุ่นนุกาแม่ไม่เลย
哦哦哦，那比我咧，
เอวป้าไตกะกา
哎，
อุ้ย อันนี้ห้องน้ำเนาะ อากากิเล่ยเปล่า
啊叫咩？
อ้าว บ้านพี่เหรอคะ โอ้ยคนยุ่งมา
<laughs> 哦，你话这头，
อ๋อ
เปิดได้เลย
ทำอะไรอ่ะ
哦，
เอาเยอะเปล่าอาพี่โอนอนกันกิเล่
<laughs> เชเวนะ
ได้
บลายค่อยพบพองอะท่า
อ๋อ
คือลาเว
คือเราเองไง
<laughs>
มาดูได้ไหม
ละ
บ้องอ่ะบ้องหมอกูไปหน่อย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอายุอ่ะเดี๋ยวบอก
อืม
น้องมาเยี่ยมมั้งอย่าเลย
มาเออมากหมอเวนะ
มาหมอไปหน่อย
หมอเจ้าเวนะ
แข็งแรงแข็งแรงก็แบบบอก
อามือ
โอ้ยกะกิเลเพียว
อากาเกเล่ไปไหน
เจ้าเลยเจ้าเลย
เออ
อะไรอ่ะ
ยาติดที่เลย
ฮะ
ยาเลยที่ปาติดที่เลย
อ๋อบ้าอ๋อ
เพราะว่าบ้านใครเปิดเพลงอาขาบ้านนี้นี่เอง
<laughs>
เป็นลาหูแต่ เป็นลาหูแต่เอ้าตามข้าวปุ๊กเหรออุ้ยตามข้าวปุ๊กอยู่ไปดูตามข้าวปุ๊กนะคะตามข้าวปุ๊กนะคะ
เออจับไป
ไปดูตังเขาปุ๊
ตามข้าวปุ๊กอยู่พอดีเลย
你下干嘛不会呀你？
อ้าว
ก็เราค่อยทำฟังอ่ะ
อ๋อตามที่นี่เหรอ เนี่ยก็ถึงอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่ง
ฮะ
แต่ผู้ชายนี่จะมีแรงตำเยอะกว่าผู้หญิงเนาะ อาจจะเสร็จไว โอ้ยดีได้มาชมการตำข้าวปุ๊กของชาวลาหูด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มพัฒนาถ้าไม่มีแบบที่เป็นไม้เนาะ
ยกขึ้นเจ้าใช่
นี่มีขนมให้ฝากด้วย
แต่ว่าผู้ชายนี่แรงเยอะเนาะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ก็ตามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เขาก็จะปั้นเป็นรูปแบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะ เดี๋ยวลองกินเนอร์
ครับ
<laughs> ไม่ได้ตามแต่ลองกินเนอร์ <laughs> วันนี้ต้องลองกินที่พี่เขาตามนะคะพี่ผู้ชายตามไม่ใช่ผู้หญิงตามนะปกตินี่จะตามกินเอง เป็นข้าวที่ปลูกเองด้วยใช่ไหมคะ
ลูกมาตาอย่างเนี่ย หนูให้ก็ไอ้ไปเจ็บ
อร่อย
ตู้เว้ย
เพราะเป็นข้าวที่ปลูกเองที่บนดอยนะคะทุกคน เหมือนโมจิดอยอ่ะ มันจะยืดๆอย่างนี้นะคะ ถ้ากินอันนี้หมดแผ่นนี้คือไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
只要吃海你地边不？
อร่อย บอกย่าเพียว
นี่ฮะจะละมัน
แม่ย่า
อร่อยไหม
อร่อย
ชิดา นี่มาแต่ไรอ่ะ
วันที่เขาคือชาวลาหูเนี่ยจะมีงานเนาะเทศกาลเต้นจากคือด้วยนะคะ
ตึกคือ
ช่วงนั้นเนี่ยคงต้องตำจนเป็นก้ามอ่ะ
น้ำชีฮะโอ้
แต่ที่นี่มีทีวีให้ดูด้วยนะแสดงว่าไฟฟ้าถึงแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้ว
ถึงทุกบ้านเลยหรือเปล่าคะ
ฝั่งนี้ถึงทุกบ้านละ
เราอุ้ยที่แม่เราเนี่ย
ที่นี่เข้าทุกบ้านเลยนะคะแต่ว่าตรงทางเดินถนนเนี่ยไฟยังไม่สว่างเนาะเดี๋ยวไว้ซื้อโซลาร์เซลล์มาติดได้ไหมคะ
ติดได้
ติดตั้ง
แต่ไม่ได้อยู่บ้าน
อ๋อไม่ได้อยู่บ้านทำงานอยู่ข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวให้ชาวบ้านเนาะที่ติดตั้งได้ติดเนาะแม่เนาะ ก็เอาโบย่าเพียวขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
哈变个呀，哈他听见这个听。